สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ อันนี้พรพามาดู
นี่
มะม่วงมาอัปเดตเนาะ
ค่ะ มะม่วงสว
เมื่อตอน
ย
ปลายเดือนพฤศจิกา
ๆ
ปีที่แล้วอะ ตอนนั้นกำลังติดดอกพรก็
ร่วง
ถ่ายให้ดูเนาะ
ก็น่าจะไม่ถึงห้า
ตอนนี้ก็
ของต้นนี้เนาะ
ผลเกือบจะจะสุกแล้วอะค่ะ แต่ปรากฏว่าร่วงโดนลมบ้างโดนฝนบ้าง
กว่าลูกก็ต้นขนาด
ราน้ำค้างบ้างอะไรบ้างสารพัดก็คงเหลือเท่าที่เห็นนี่แหละเหลือก็ประมาณ น่าจะร้อยกว่าลูกได้แต่ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ
อยู่ที่พื้น
เด็กเก็บเล่นบ้างอะไรบ้างเพราะว่า ต้นเขาแบบเตี้ย
ร่วงก็เยอะ
บางกิ่งนั้นอยู่อยู่กับพื้นเลยห้อยติดดินเลยอะ เด็กบ้างที่หมาบ้างมามาเล่นก็ ทำให้หลุดร่วงได้ง่าย
โอเคสวยไหมเอ่ย
ถือว่าได้แค่นี้ก็ดี
นี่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 
ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยเนาะ
ดอกเพิ่งออกใหม่ก็ยังมีอยู่
เพราะจริงๆต้นก็ไม่ได้สมบูรณ์อะไรมาก เขาก็เป็นนั่นแหละที่ผ่านมาก็เป็นเป็นมาเรื่อยๆให้ผลผลิตมาเรื่อยๆเริ่มได้ผลผลิตตั้งแต่ สองปีเนาะลงดินได้สองปีอ่ะ สองปีกับกี่เดือนจำไม่ได้ ก็เริ่มให้ผลผลิตแล้ว
เนี่ยหยิกยายทำไมเนี่ยเดี๋ยวยายก็ไปดิ
แต่ว่าจริงๆ ช่วงแรกๆเอาไว้แค่สามลูกสี่ลูกกลัวกิ่งก็จะฉีก เพราะเขาต้นยังเล็กอยู่เนาะ ดูสิเพื่อนยัง ไม่โตเท่าไหร่เลยอ่ะ นี่ขนาดย่างเข้าปีที่สี่แล้วเนาะ แล้วปีหนึ่งเขาจะให้ผลผลิตสองครั้ง ลูกสวยอ่ะ อันนี้จะเป็น น้ำดอกไม้เนาะ ถ้ากินดิบนี่เปรี้ยวปี๊ดวันก่อนพรเอาเอามาทำส้มตำเปรี้ยวมาก แต่ได้เนื้อเยอะ ลูกเดียวนี้แบบ ทานคนเดียวไม่หมด ดูว่าลูกไม่ใหญ่มากเนาะลูกนึงก็ประมาณ เจ็ดแปดขีดแต่ว่า เนื้อเยอะมาก เมล็ดเขาลีบ นิดเดียวอะ แบบบางมากๆเลยอะ เนี่ยส่วนมากจะบางใบอยู่ก็เยอะ ถ้าไม่ส่องดูดีๆจะไม่เห็นน่ะ เพียงแต่ว่าเขาไม่ติดเป็นช่อเหมือนตอนที่ที่ออกช่อดอกเนาะ ตอนออกช่อดอกโอ้โห เยอะ มากๆ แต่แล้วก็ คำนวณไว้แล้วแหละว่าเออมันจะติดจริงๆสักกี่เปอร์เซ็นต์ เหลือ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หรูแล้วช่วงนั้นน่ะ ฝนตกบ่อยลมก็กันโชกด้วย แล้วพอมาย่างเข้าหน้าหนาวก็มีราน้ำค้างอีกอะไรอีก มันเริ่มร่วงตั้งแต่ติดลูกเล็กๆ จนเนี่ยจะสุกก็ยังร่วงอยู่ เพราะว่า สารพัดอะ แมลงบ้างอะไรบ้างอันนี้เป็น
เป็นเขียวเสวย
เป็นเขียวเสวยต้นเนี้ย ติดหน่อยเดียว
เหลือน้อย
เพราะต้นเนี้ยดอกก็น้อยอยู่แล้วก็อยู่แบบ
ดูแลยาก
ใต้ต้นของ
อีกเนาะ
สะเดาอะเนาะ แสงแดดก็ส่องได้หน่อยเดียว แต่ลูกสวย ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้กินด้วยซ้ำต้นเนี้ย
เหลือไม่ถึง
อยู่ติดกันนั่นแหละเพียงแต่ อีกต้นหนึ่งน้ำดอกไม้อะมันอยู่ถัดออกไปหน่อยก็เลยได้แสงมากกว่า อันนี้อยู่ใต้ต้นสะเดาทีเดียว คือต้นไม้เนี่ย เวลาเขาจะจะ สร้างอาหารเนาะต้องก็ต้องผ่านการสังเคราะห์แสงในเมื่อไม่มีแดด ไม่มีแสงแดดก็ก็สังเคราะห์แสงไม่ได้พอสังเคราะห์แสงไม่ได้เขาจะออกผลผลิต มันก็ได้น้อยถ้าไม่โดนแดดเลยเขาก็ไม่ให้ลูกเราเลย ก็มีใบก็ไม่สมบูรณ์หรอก แต่ถ้าเขาได้รับแสงพอดีได้ธาตุอาหารที่ดี
ใบก็บาง
พื้นที่ตรงนั้นอุดมสมบูรณ์เนาะไม่แห้งแล้งจนเกินไปอ่ะ
นี่
ผลผลิตเราก็จะได้ดีไม่จำเป็นต้องรดน้ำน้องพรไม่เคยเห็นต้องรดน้ำเลยมันจะมีความชื้นอยู่แล้วอะในดินน่ะ
เออลูกนี้สวยกว่า บาง รวมแล้วเกือบยี่สิบลูก
ความชื้นของของใต้ดินเนาะ
เหลือเยอะเหมือนกัน
แต่ก็ภูมิใจอะ
แต่ก็น้อยกว่าต้น
ได้ผลผลิตที่ที่ออกมาสวยอะตรงใจ
นี้ใบมันจะบาง
คือมันมันมันไม่ผิดเพี้ยนไปจากจาก ต้นพันธุ์เดิมอะ เห็นไหมลูกก็ยังสวยทรงทรงสวยมาก ขนาดเราไม่ได้ไม่ได้ดูแลไม่ได้อะไรเลย ตอนแรกว่าเออจะพ่นโน่นพ่นนี่ก็ไม่ว่าง
สองต้น
ก็ปล่อยเลยตามเลย
อันโน้นจะติดดีกว่า
มันอยู่ติดกันพอถ่ายเขียวเสวยก็มาติด
ติดน้อย
อ่าน้ำดอกไม้ด้วย
พร้อมกันเนาะ
ดูดิ
แล้วก็ดูลูกนี้
ห้อยระยะอยู่กับพื้นเพราะต้นก็ยังยังเล็กอยู่
ดูนี่ถึงพื้น
เนี่ยที่เด็กชอบเก็บเล่นเพราะมันมันอยู่กับพื้นน่ะ
ชอบ
เนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบ ทานกับน้ำปลาหวานเนี่ยกำลังกำลังเหมาะเลย กำลัง อมเปรี้ยวอมหวาน ถ้ารออีกหน่อยก็จะจะสุกแล้วก็จะหวานจะไม่เหลือความเปรี้ยวแล้ว แต่อยากทานแบบเปรี้ยวๆหวานๆก็ต้องตอนนี้เลย ตอนนี้เอามายำบ้างมาทำน้ำพริกบ้างทำส้มตำบ้าง ใส่ต้มยำบ้างแล้วแล้วแต่จังหวะ เพราะว่าไอ้ต้นเนี้ยเป็นมะม่วงสามฤดูเนี่ยมัน มันเอายากมันสูงไง ไอ้ต้นเนี้ยมันเก็บง่ายเนาะให้เจ้าตัวเล็กไปเก็บก็ได้ คือเด็กน้อยๆก็เก็บได้เพราะมันส่วนมากมันอยู่เลี่ยๆดินน่ะ ยกเว้นว่าที่ที่สูงหน่อยผู้ใหญ่ถึงเก็บแต่ถ้าอยู่อย่างเงี้ยเด็กเก็บได้ เด็กพอหัดเดินเตาะแตะสองขวบก็เอาได้แล้วอะขอให้เดินมาเอาได้เฮ้อะ ว่าจะถอดไอ้ล้อรถออกแล้วจะใส่ เอ่อเศษใบไม้อะ เอาไปสุ่มที่โคนจะได้เก็บความชื้นได้นานๆเนาะ ดูช่อดอกตอนตอนที่ติดดอกที่ช่อดอกแบบจะยาวมากพอติดลูกมันไม่ได้ มันไม่ได้ขนาดนั้นเนาะแต่ก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่แหละเยอะอยู่ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้ เอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ บายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ ดูความสวยงามเทียบกับฝ่ามือพรขนาดฝ่ามือใหญ่นะ ยังใหญ่กว่าฝ่ามือเราอีกอะ่ะ แต่แล้วลูกจะได้มาตรฐานจะอยู่ที่ประมาณ เอ่อ หกถึงเจ็ดขีดแต่ละลูกคือเกินเกินครึ่งกิโล แต่น้ำดอกไม้จะจะเล็กกว่าเขียวเสวยหน่อยนึง น้ำดอกไม้อยู่ที่ประมาณ โดยเฉลี่ยก็ ครึ่งกิโลไม่ไม่น้อยกว่านั้นเนาะ สองลูกนี้ก็ได้กิโลบางทีก็กิโลกว่า บายบายจ้าเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ จุ๊บจุ๊บ